生、ハッピーじゃありません？
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอัปเดตนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้กันหน่อย แล้วก็มาเตรียมตัวกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเห็นแล้วแหละนะครับว่ามีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ตอนแรกก็แอบคาดหวังนะว่าจะเป็นไอ้น้องนินจานะ แต่ว่าที่ไหนได้เป็นน้องเอริกะนะครับแต่ก็โอเคนะ
私、難し
จากที่อ่าน skill ดูนะครับ เป็นตัวเล่นสายน้ำแข็งนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ วันที่ สี่ เมษายนนะฮะ ตอนตีสี่ถึงแปดโมงเช้านะครับ เพราะงั้นเนี่ยหลังแปดโมงใครรีบก็จัดได้เลยนะครับ ของรางวัลจะเป็นพลังงานนะครับ อีเทอร์สามร้อย แล้วก็ตั๋วอีก สามสิบใบตั๋ว fast มีเวลา มีเวลารับของกี่วันนะ สามวันเองเหรอ สามวันถือว่าของหายไวมากนะ <laughs> แล้วก็ตัวเชิญ Weekly Limited เป็นเอริกะนะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่มา ไฮด้านะครับ ไฮด้าเป็น เอ เอส อาร์ นะ แต่ว่ายังไม่ได้รู้ว่า skill ของไฮด้าเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าลูกน้องเนี่ยที่เป็น เอ ส อาร์ เนี่ยจะมาเป็นสารอาสะท้อนนะครับ ทำ damage สะท้อนเนาะ เพราะงั้นไม่แน่ไฮด้าอาจจะเป็นตัวที่ทำ damage สะท้อนคล้ายๆกันก็เป็นได้ อ่า เพราะว่าตัวละครเนี้ยผมว่ามองว่าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยอาจจะมาเพื่อรองรับตัวละครน้องน้องนินจาเปล่า เพราะว่าน้องนินจาจะเป็นสายสะท้อนถูกไหม ไอตัวเนี้ยอาจจะมาแบบเป็น combo เล่นกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไว้รอดู skill พรุ่งนี้ อ่า อัปเดตระบบตั๋ว fast โอเค แล้วก็ตู้อัญเชิญจะเป็นของเมวิสนะฮะ เดี๋ยวนะ ตู้อัญเชิญเมวิส ตอนนี้มันเป็นนาจาใช่ไหม มันเป็นนาจา อ๋อ ตู้ rate up ตู้ rate up ก็จะเปลี่ยนน้องยูนาตะเป็น เป็นเมวิสนะครับ เปลี่ยนจากยูนาตะเป็น เป็นเมวิสแทน แล้วก็ตู้นาจาก็ยังอยู่ เพราะว่าตู้นาจาถึงวันที่สิบสี่ อืม แล้วก็มีตู้ใหม่ที่เป็นตู้ limited เข้ามาเป็นสามตู้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มีแผนที่ใหม่จำกัดเวลาเข้ามา อันนี้เดี๋ยวไว้ลองเล่นนะครับ แล้วก็กิจกรรมล็อกอินรายวันนะครับ อัญเชิญคู่หูสิบใบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ รางวัลล็อกอินในกิจกรรมทั้งหมดจะเป็น อ๋อ สุ่มคู่หูสิบใบ อันนี้ก็เดี๋ยวไว้ไปลองสุ่มไฮด้านะครับ ไม่รู้จะได้ไหม ตู้อัญเชิญ limited เอริกะนะครับ สี่ skill อันนี้ก็แอบดูมานิดนึงแล้วฮะ ค่อนข้างโอเค ระบบการันตีนะครับ สามดาวใน แปดสิบ ครั้ง แปลว่า แปดสิบ ใบจะได้แน่นอน หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสหลุด rate หนึ่ง ครั้ง ถ้าหลุด rate ครั้งแรกครั้งต่อไปก็คือจะได้แน่นอนนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวแรกนะ อัญเชิญคู่หู limited ไฮด้านะครับ มี skill สามอย่าง ปึ๊บปึ๊บ เหมือนกันเลย ตู้ rate เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น skill ของไอตัวสไปเอ้ยทำไมมันมี skill ของตัว เอส อาร์ แต่ไม่มี skill ของ เอส อาร์ boost เอฟเฟกสะท้อนให้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะอันนี้เอฟเฟกสะท้อนนะครับ มอบ buff สะท้อนให้กับ Valkyrie ที่ติดตาม ก็คือตัวนั้นจะได้รับสะท้อน อาจจะเป็นตัวที่เอาไว้ใส่ให้แท้งหรือเปล่า เออ สิบเปอร์เซ็นต์ คู่หูใหม่ เอส อาร์ Spike รับฟรีในกิจกรรม เฮ้ย ตัวนี้รับฟรีเหรอ มีกิจกรรมทำกิจกรรมมารับฟรีนะครับ หลังอัปเดต โอเค อัปเดตตัวฟาส พัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง โอเค อันนี้เป็นอธิบายเฉย ภารกิจรายวันก็คือเคลียร์แผนที่ สิบ ครั้งจะได้ ยี่สิบ ใบใช่ไหม เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ใบ อู้ได้เยอะขึ้น เยอะขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เพิ่มขึ้นมา ประมาณแบบจาก ยี่สิบ เพิ่ม เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบ เลย ก็เยอะอยู่นะ ภารกิจรายสัปดาห์จาก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อู๋ถือว่าได้ตั๋วฟาสเยอะมาก น่าจะเอาไว้เล่นกิจกรรมแหละผมว่า แล้วก็เพิ่มจำนวนการ ไอการซื้อตั๋วเคลียร์ปะ ตั๋วเคลียร์ที่วางขายในร้านจาก สิบ ใบ หนึ่งหมื่น เป็น ยี่สิบห้า ใบ หนึ่งหมื่น อันนี้เราเตรียมตัวดองไว้เลยเลย ตั๋วฟาสนะครับ เออ ถือว่า ถือว่าดีมาก อัญเชิญตัวใหม่นะครับ เมวิส สายโจมตีเวทนะครับ อัตลักษณ์ ตำแหน่งแถวกลาง น้องเมวิสนี่สร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูหนึ่งตัว จะสุ่มแจกพลังงาน อีเทอร์ให้กับเพื่อน อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ความเสียหายเวทแก่ศัตรูทั้งหมด หากเลเวล skill เพิ่มขึ้นจะปลดล็อก buff ศัตรูก็คือล้าง buff ก็คือจะล้าง buff ศัตรูได้ด้วย อุ๊ย อันนี้ อันนี้แจ๋วนะ น้องเมวิสคือน่าสนใจนะครับ เอาไว้ล้าง buff บอสได้ พวก buff แบบ buff ถึก buff โจมตีอะไรอย่างเงี้ย ตัวน้องอาจจะแบบมีบทบาทนะครับ ในช่วงกลางเกมถึง late game นะครับ เดี๋ยวรอดู แล้วก็สร้างความเสียหายเวทกับศัตรูทั้งหมด และสร้างสถานะอัมพาต เอ้ย น้องเป็นตัวป่วนๆนี่นา ล้าง buff ได้ มีสถานะ ซี ซี แล้วก็แจกพลังงานนะ เป็นตัวแบบชงตัวชงให้เพื่อน แล้วก็ skill ความสามารถติดตัว เมื่อใช้ skill จะสุ่มล้าง debuff สองอย่างให้กับพันธมิตร เออ เป็นตัวชง เป็นตัวชงที่มาพร้อมกับน้องแพทริเซียเลยนะ มี skill หลากหลายนะครับ rate ก็เหมือนกัน แปดสิบ ใบ อันนี้อยู่ในตู้ rate up ระยะเวลาถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะฮะ ประมาณนี้นะครับของกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่ามีใครเตรียมตัวที่จะเปิดน้องบ้างนะครับ แต่ว่าจากที่ดูมาตัวละครของน้องเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าอะไร ธีมสงกรานต์มี สาม ตัว ไม่รู้ว่าจะมา สาม ตัวเลยไหม แต่ที่แน่ๆจากดูข้อมูลเนี่ย น่าจะมาแค่ตัวเดียวก็คือน้องเอริกะนะครับ แต่อย่างที่เห็นกันนะว่ากิจกรรมนะครับ กิจกรรมของน้อง อันนี้มีถึงวันที่ เจ็ด เมษา อันนี้คือตั๋ว ได้ถึง เจ็ด เมษา แต่ว่า กิจกรรมไม่ได้บอกว่ามีถึงวันไหน เรทอัพอันเนี้ย ถ้าจากที่อ่านมาจากในกลุ่มจะถึงวันที่ สามสิบ สี่ เมษาถึงวันที่ สามสิบ เมษา นะฮะ โอเค แล้วก็จะหมดไปตอนตีห้า limited เวลา หึ limited เวลาเที่ยงถึงวันที่ สามสิบ เมษา อ๋อ โอเค กิจกรรมถึงสาม ถึงวันที่ สามสิบ ส่วนตู้อัญเชิญเนี่ย จะเป็นตอนเที่ยงถึงวันที่ สามสิบ โอเคครับ ก็รอต่อไป รอต่อไปนะครับ โอเค ก็คนนึกว่า ผมนึกว่าอัปเดตมาแล้วตอน แปดโมงเช้าจะได้เลย แต่ถ้าที่ดู น่าจะได้เลยปะ เพื่อเป็นการตั้งข้อมูลสหายปุ๊บปุ๊บ ถึง แปดโมง ก็ถึง แปดโมง แล้วตรงนี้คืออะไรเอ่ย ระยะเวลาตู้อัญเชิญ limited ก็คือเวลาตอนเที่ยงพรุ่งนี้เนาะ จนถึง สามสิบ โอเค รอครับ
ねえ、お兄さん。
เดี๋ยวไว้มาเปิดกันนะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับ
なんか面白い話してくださいよ。
ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ